อะไร นอนลงไม่เอา นอนลง นอนลงลูก Grab นอนลง อยู่ด้วยกันทั้งวันแล้วจะมาเลียอะไรอีก ไม่เอาไม่ให้เลีย พอแล้ว ขี้เกียจไปล้างมือล้างแขน นอน เอาเอาเต็มที่เลยถ้างั้น Grab Grab ไม่เอา ไม่ดื้อ นอน นอน งอนแล้วพอดุดุก็งอน ดุก็จะเป็นแบบนี้ ซบซบซบ มาซบทำไม บอกให้นอน นอน อยากหยอกอยู่นะ ดูหาง Grab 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 นอนดิล่ะ มาซบทำไม ฮะ มาซบทำไม ดูหางอยากหยอกอยู่ แต่ว่าดุดุให้นอน ดูอยากหยอกดู ดู เอ้ยหยอกทำไม พอแล้ว Grab พอแล้ว อยากหยอก ดูอยากหยอก ดูเอาหน้าซบ พอแล้ว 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 นอนนอนนอน พอแล้ว Grab Grab ไม่เอา พอแล้วเนาะ นอนแล้ว นอน